สวัสดีครับ
ครับ
คุณผู้ชมรายการ Day Dream Drive ทุกคนนะครับ วันนี้ผมแพนไพฑูรย์พงษ์และ
ตีธนาอนันต์ครับ
เราอยู่ที่บูธซูซูกิในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ 2023 นะครับ
อืม
ในบูธของ Suzuki เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเราจะได้เจอรถอีโคคาร์รถเล็กในราคาประหยัด
ใช่
โดยบนเวทีเนี่ยก็จะมี Suzuki Swift GL Next นะครับ และคันนั้นก็คือ
คันนี้ก็คือเจ้า Suzuki Celerio GL Up นะครับผม
ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยต่างก็เป็นรุ่นปกติจากในรายการผลิต
อืม
แต่มีการใส่อุปกรณ์ตกแต่งเสริมเข้าไป
ใช่
แล้วก็ทำตำแหน่งไปสอดตรงกลางระหว่างรุ่นกลางกับรุ่นท็อป
มันก็คือรถตัวปกติที่แพนว่าแต่เรียกง่ายว่าเพิ่มความคุ้มค่าในการที่บางคนอาจจะซื้อแบบนี้แล้วจบเลยไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม ประมาณนั้น
พี่ว่านะถ้าพูดถึงความเด่นอะยังไงก็ต้อง Swift แหละอีโคคาร์เครื่อง 1,200 ขนาดตัวกำลังดี หน้าตายังมีความเป็นวัยรุ่นอยู่
อืม
เห็นด้วยว่า
ที่พี่แพนพูดมันก็ถูกนะ แต่ในอารมณ์ของเตี้ยใช่มันอีโคคาร์เครื่อง1,200จริงแต่อย่าลืมว่าอีโคคาร์ที่เล็กกว่านั้นเครื่องแค่1,000เดียวอ่ะ สั้นขนาดนี้เลี้ยวเข้าซอยแคบๆสะดวกมันแจ๋วกันนะพี่รถมันสั้นขนาดนี้พี่
เอารถกูก็ไม่ได้ยาวนี่ก็ความยาวประมาณไม่เกิน4
เออ
เมตรเหมือนกัน
โอ้ยอันนี้ผิวกว่า เราขับแล้วเราก็รู้อยู่ตัวนี้แต่ไอตัว Swift เตี้ยไม่เคยขับ
ก็ยังไม่เคยขับไงถ้าเคยขับจะเห็นด้วยกับพี่
อ๋อ
แต่ยังไงก็ตามผมว่าวันนี้ในเมื่อเรามีเวลานะวันนี้มาก่อนงานเปิดนะ
อืม
ชิงไก่มาเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูทีละคันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง Suzuki Suzuki Swift GL Next Next ก็คือต่อไปหรือถัดไปเพราะฉะนั้น
อ่ะ
เราก็ไปบูธถัดไปกันดีกว่านะครับ
โอเคครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
GL Next เนี่ยนะชุดแต่งที่ได้เพิ่มข้างนอกเนี่ยก็คือชิ้นลิ้นหน้า
อืม
สเกิร์ตข้าง
อ่า
สเกิร์ตหลัง
มีสเกิร์ตให้รอบคันละ
มีสเกิร์ตรอบคันให้แล้วก็มีสติกเกอร์ตกแต่งด้านข้างมาให้
ไหนอะ อ๋อข้างใต้
โอ้โหมองไม่เห็นเหรอเด่นออกอย่างนี้
มันต้องก้มดูนิดนึงอะ
ถ้ายืนอย่างเงี้ยมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้ว สันรถมันบังแต่มามองด้านข้างเห็นป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นี่คือการตกแต่งสติกเกอร์แบบมีรสนิยมในเชิง minimalist ไม่เยอะไม่มากเรื่อง เพราะที่สเกิร์ตเนี่ยก็มีคาดแถบแดงอยู่แล้วดูดีๆ
เออใช่
ข้างนอกเนี่ย พี่ว่า สวยเลยนะ ขาดอย่างเดียวอะ
ล้อ
ล้อยังเป็นฝาตบอยู่ <laughs> ล้อยังเป็นขนาด 15 นิ้ว ยาง 175 ซีรีส์ 65 เหมือนกับของรุ่น GL
อ่า
ลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า ไอ้เจ้า GL Next เนี่ยนะ
อืม
ราคาเพิ่มขึ้นจากรุ่น GL ธรรมดาแค่ 15,000 บาท
เพิ่ม15,000
15,000นะ ต่างกันพอจะซื้อสลูน่าได้ 1,000ใช่ไหมกำลังจะพูดว่าแล้วมึงต้องพูด
15,000 ใช่
ต่างกันขนาดนั้น แต่ว่าของที่เขาให้มาเนี่ยก็ให้มาในแบบที่คุ้มราคา
ครับ
และหลายคนเลยผมได้ยินหลายคนพูดว่า เอ้า ก็แค่รุ่น GL เอามาใส่ชุดแต่งใส่นู่นใส่นี่เพิ่มอ่ะ เอ้า แล้วมันพิเศษยังไง จะบอกว่า แนวคิดในการทำรถสไตล์นี้คือแนวคิดการทำรถตามใจคนท้องถิ่นแบบพี่วัลลภ สไตล์คุณพ่อวัลลภ
อืม อืม
อย่างเมื่อก่อนเขาจะมี Suzuki Ciaz รุ่น GL Plus ใช่ไหมซึ่งก็คือรุ่น GL เอามาใส่เครื่องเสียง
อ่า
Kenwood มีกล้องหลัง มีสปอยเลอร์ มีสเกิร์ต คือเขาศึกษามาแล้วว่าคนต่างจังหวัดอะ เวลาซื้อรถอะ เวลาขอของแถมจาก dealer เขาก็มักจะขอสิ่งเหล่านี้เพิ่ม หลายคนอยู่กรุงเทพอาจจะไม่ค่อยเห็นรถสไตล์นี้ ผมก็ต้องบอกว่ากรุงเทพอะมันไม่ใช่ประเทศไทยทั้งประเทศไง
ใช่
ลูกค้าจังหวัดอื่นเขามีอย่างนี้เยอะโอ้ยไม่งั้นเขาไม่ทำออกมาหรอกรถแบบนี้
แต่ตี้ว่ามันคุ้มค่าเหมือนที่พี่แพนว่าแหละคือ บางทีแล้วรถหนึ่งคันออกมาเป็น standard dealer แต่ dealer อาจจะมีชุดแต่งแถมให้ แต่ถามว่าเดิมจากโรงงานแบบนี้มาตี้ happy กว่านะ อย่างน้อยความเรียบร้อยความแน่นหนา มันแน่นอนละ
ภายนอกส่วนอื่นๆเนี่ยก็คือรุ่น GL
ตัวปกติเลย
GL เนี่ยราคาก็อยู่ที่ 567,000 บาท ส่วน GL Next เนี่ย 582,000 บาท
เพิ่ม15,000
เพิ่ม 15,000 จาก GL ถูกกว่า GLX ตัวท็อปประมาณ 50,000 ราคาเนี่ยทำให้เราคิด แต่ว่า ส่วนที่ต่างก็ยังเป็นเนี่ยกระจังหน้าก็จะไม่เหมือนตัวท็อป ไฟหน้าก็จะไม่เป็นสไตล์โปรเจคเตอร์จะเป็นไฟแบบธรรมดาเหมือนตัว GL
ล้อไม่มี
ล้อก็เป็นล้อฝาตบ รอให้คุณไปหาล้อแต่งใส่เอาเอง นอกนั้นองค์ประกอบภายนอกก็คือรุ่น GL อย่างที่บอกไป เห็นไหมภายในนั่งอย่างสบาย บอกแล้วอีโคคาร์คำว่าคันเล็กไม่ได้แปลว่าห้องโดยสารต้องคับแคบ เนี่ยสบายเห็นป่ะ นี่ที่เหนือหัวพี่เหลือขนาดนี้เลย เบาะเนี่ยปรับสูงต่ำได้ด้วย นี่เมื่อกี้ปรับเบาะไว้สูงดูถ้าปรับเบาะลงต่ำ อ่ะลงได้อีกลงได้อีกลงได้ลงได้อีกลงได้อีกลงได้อีกลงได้ลงได้ลงได้อีกลงได้อีกลงได้อีกลงได้ลงได้ลงได้อีก ลงได้อีกลงได้อีกพอเหนื่อย
พี่แพนลงได้กูจะออกจากรถได้ไหม
ปรับให้มันเป็นตำแหน่งที่เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งจริงเลยนะ
อ่ะ ปรับตำแหน่งที่พี่แพนขับจริงๆเลย
ตำแห น่งพี่ขับจริงคืออย่างนี้
อ่ะ
ดูนะครับ พื้นที่เหนือกระบาล1 2
ได้กำปั้นนิดๆ
โปร่งสบาย แผงประตูถูไหล พอๆกับรถ C segment บางรุ่นที่เป็นค่ายที่ขึ้นต้นด้วยตัว T แต่กูจะไม่บอกว่ารุ่นอะไรอะนะ ผมว่านั่งสบายนะสำหรับด้านหน้า แต่สำหรับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยก็ ต้องให้มึงละนั่ง ไม่ใช่พี่ละ
คือจริงๆแล้วอ่ะถ้า position ที่พี่แพนขับอยู่ตอนนี้เลยนะเราตีต้องนั่ง
อือฮึ
Swift คันนี้เลย
อืม
เดินทางในชีวิตประจำวันในเมือง
อืม
ขอตอบเลยว่านั่งได้
นั่งได้
หัวเนี่ย ก็ยังเหลืออยู่นะหัวไม่ติดแล้วก็ถามว่าเข่าพอดีไหมเข่าใช้คำว่าพอดีแต่ว่าไม่ได้เบียดใช้คำว่าชิดพอดี
อืม
แต่ว่าก็ยังเหลือที่เนี่ยให้แหกขาได้อยู่เห็นไหมเนี่ยมันก็ถือว่านั่งได้จริง
อืม แล้วปกติคนหุ่นขนาดเตี้ยเขาคงไม่นั่งข้างหลังหรอกน่าจะนั่งข้างหน้ามากกว่า แต่ว่า
ใช่
ไอเนี้ยเราต้องการให้ดูในเรื่องของพื้นที่ในห้องโดยสาร ซึ่งหลายคนจะบอกว่ารถเล็กอ่ะภายในต้องแคบ ซึ่งจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวถูกไหมตี้
เฮ้ยไม่นะ ใช่ใช่
การออกแบบรถคุณสามารถจัดพื้นที่ระหว่างกระโปรงหน้ากระโปรงหลังกับพื้นที่ห้องโดยสาร ห้องโดยสารสูงหรือเตี้ย อย่าง Swift เนี่ยความฉลาดในการออกแบบของเขามันอยู่ที่ว่าเขาทำทรงรถไม่ให้กระจกบานหน้ามันลาดเกินไป
อืม
สังเกตได้เลยว่ากระจกบานหน้ามันตั้งพอกระจกหน้าตั้งปุ๊บเขาก็ออกแบบให้มันมีลักษณะเหมือนหมวกแก๊ปอะ ซึ่งหมวกแก๊ปเวลาเราใส่บนหัว
อ่ะฮะ
เราจะมีหน้าหมวกมันจะแหงนถูกป่ะ
ใช่ใช่
ไอความแหงนเนี่ยทำให้มีพื้นที่เหลือขนาดนี้ผมเชื่อว่า คนสูง 190 ก็นั่งได้สำหรับภายในของรุ่น GL Next เนี่ยนะครับก็คือเอาพื้นฐานจากรุ่น GL มาแล้วก็ยัดอุปกรณ์เพิ่มเข้าไป สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะ และเป็นจุดที่ผมเชื่อว่าหลายคนชอบ ก็คือการตกแต่งด้วยวัสดุลายคาร์บอน ในโบชัวเขาจะเขียนว่าเป็นลาย Kevlar แต่ผมไปดูนะ ถ้าเป็นสีเทาๆดำๆโทนอย่างเงี้ยผมชอบเรียกคาร์บอน นะลายคาร์บอนแล้วเป็นคาร์บอนแบบปัดเงา แล้วที่สำคัญก็คือ ต่อให้คุณซื้อรุ่นท็อปนะ GLX นะ คุณก็ไม่ได้ชิ้นนี้ GLX เนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นสีเงินธรรมดา รุ่น GL ธรรมดาเนี่ยจะเป็นสีขาวไปเลย เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ทำออกมาอย่างนี้สวยสุด สิ่งต่อมาที่คุณจะได้เพิ่มในรุ่น GL Next เนี่ยก็คือเครื่องเสียงจากเดิมที่เป็นแบบธรรมดา เขาจะเปลี่ยนเป็นจอแบบ 7 นิ้ว นะ ซึ่งไอ้จอ 7 นิ้วเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับตัวท็อป GLX เพราะ GLX เนี่ยจะเป็นจอ 8 อันนี้เป็นจอ 7 นิ้ว มี Auto ให้นะ แล้ว Auto ตามสไตล์ Suzuki ประเทศไทย เป็นออโต้ปุ๊บจะมีฮีเตอร์ให้นะมีสัญลักษณ์สีแดงตรงนี้ ออกแบบมาสวยทีเดียวเลยครับผม ในราคาระดับนี้เนี่ย ถ้าคุณมองเรื่องสไตล์เรื่องของการออกแบบเนี่ย ผมว่า Swift เป็นรถที่น่าจะถูกใจวัยรุ่นทีเดียว เพียงแต่ว่าอุปกรณ์บางอย่างก็แน่นอนละว่ารุ่น GLX ที่มันราคาแพงกว่ากันไป 50,000 บาทเนี่ย มันจะฟู่ฟ้ากว่า อย่างเช่น หน้าปัดกับจอ MID ตรงกลางนะครับ รุ่น GLX เนี่ยก็จะดูไฮโซกว่า จอตรงนี้รุ่น GLX ก็ดูใหญ่กว่า มือจับเปิดประตูเหนี่ยวเปิดประตูตรงนี้ของรุ่น GL กับ GL Next เป็นสีดำของ GLX จะเป็นโครเมียม มันก็ต้องมีจุดที่แตกต่างกันบ้าง ในเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ย GL Next กับ GL จะเหมือนกันคือมี Airbag คู่ ก็คือแค่ 2 ลูกกันแหละ แต่ว่า GLX เนี่ยจะมี Airbag 6 ใบเลย ก็คือรอบคัน ส่วนระบบ traction control กับระบบควบคุมการทรงตัว Swift เนี่ยจะมีให้ทุกรุ่นย่อยอยู่แล้ว อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ GL เนี่ยค่อนข้างดีขาดแค่เรื่อง Airbag มันยังไม่รอบคันแค่นั้นเอง เป็นไง Celerio อ่ะสู้เปล่า
อาจจะยอมแพ้ แต่ยังไม่ยอมแพ้ที่สุดหรอก ต้องลองไปดูตัวจริง
ก็ไปดูกันไหมล่ะ
ไปสิครับ
ไหนไหนบอกว่าเซเลดีอ่ะ พาดูดิ
มันก็ดีอะเคยดูคลิปไปแล้วใช่ไหมรถอย่างนี้ใครว่ามันจะแซบบนเขาไม่ได้ นี่ มาถึงนะตรงนี้แล้ว พบกับเจ้า Celerio GL Up นะครับผม พี่แพน
ครับ
พี่มีชุดแต่งใช่ไหมคันนู้น นี่ก็มีเหมือนกัน
เอ้า เออว่ะ
เออ เห็นไหมเนี่ยเขาก็คือหน้าตามันจะเหมือนตัว GL ปกติเลย เจ้า Celerio ตัวนี้ แต่ว่าสิ่งที่เจ้า Celerio อัพเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คืออัพเพิ่มจากตัวปกติ จะมีสเกิร์ตรอบคัน ก็จะมีลิ้นหน้า มีสเกิร์ตข้าง มีสเกิร์ตหลัง และมีสปอยเลอร์ให้ สิ่งที่พี่แพนบอกไปว่าความมินิมอลของสติกเกอร์ในเจ้า Swift มี Celerio ก็มีเหมือนกัน มินิมอลเหมือนกัน มีเท่านี้
ข้างหน้า
มีแค่แก้มตรงนี้ ใช่ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา ครับผม
แต่ว่าก็มีแนวใกล้เคียงกันนะ ระหว่างเจ้า Swift GL Next กับไอ้ Celerio ตัว GL Up
ใช่
เดี๋ยวนะ Next ก็คือถัดไป
ใช่
อันนี้
Up
Up ก็คือขึ้นไป
ก็คือขึ้นไป
ก่อนหน้านี้เขาก็มีรุ่น Plus มี Next มี Plus มี Max มี
Up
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 เจ้า Adjective อะไรมาใช้ต่อจากนี้ดีวะเนี่ย
ข้างนอกก็เหมือนตัว GL ปกติแหละพี่ก็ไฟหน้าจริงๆ Celerio ทุกรุ่นมันเป็นฮาโลเจนแบบนี้อยู่แล้ว multi-reflector อยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนด้านนอกที่มันจะต่างเลยตัวท็อปหรือว่าตัวรองท็อปเนี่ย
ใช่
นี่เลย
ล้ออลอย
ล้ออีกแล้วใช่
ถ้าเป็นตัว GLX ที่เราเคยเอาไปเล่นกันตอนนั้นเป็นล้อแม็ก
มันจะเป็นล้อแม็ก ใช่
อันนี้เป็นล้อฝาตบ
ถูกต้อง
ไม่เป็นไร ไอ้ Swift นี่ก็ล้อฝาตบจับมือ
เราเจ้ากันนะครับ
สมาพันธ์ฝาตบแห่งประเทศไทยนะครับว่าแต่ภายนอกอ่ะให้มาในแบบนี้ราคาเพิ่มจากรุ่นธรรมดาเท่าไหร่
เพิ่มนิดเดียวเพิ่มถูกกว่าพี่ด้วย
เอ้า
ของพี่เพิ่มตั้ง 15,000
แค่ 15,000
นี่เพิ่ม 7,000 เอง
เออว่ะ เออว่ะ
สู้ปะล่ะสู้ปะล่ะนี่เพิ่มแค่ 7,000 เอง
ไม่สู้เพิ่มแค่ 7,000 เพิ่มแค่ 7,000
เพิ่มแค่ 7,000 ราคานะครับผมจากตัวปกติ 416,000 เพิ่ม 7,000 บาทเป็น 423,000 บาทเพิ่มนิดเดียวเองเพิ่ม 7,000 เอง
ว่าแต่ดูภายนอกกันแล้วเดี๋ยวพาดูข้างในหน่อยดีกว่า ให้นั่งข้างหลังเหมือนกันใช่ไหม
โห
ได้ โหประตูหลังเปิดเกือบ90องศาเนี่ย
กว้างจริงว่ะ
เดี๋ยวพี่ลองนั่งหลังตี้ดู
อันนี้เป็น position ที่ตี้ขับนะครับ นั่งได้ไหมจ๊ะนั่งได้ไหมจ๊ะ
เออได้
เฮ้ยได้จริงเหรอ
ได้เนื้อที่เหนือศีรษะเนี่ยพอปัดมือผ่านอย่างนี้ได้ท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็เนื้อที่วางขาก็โอเคระดับหนึ่ง
ไหนจริงเหรอไหนดูดิ
เดี๋ยว ไม่จะทำอะไรจะทำอะไร
จะจับดูว่าพื้นที่เหลือแค่ไหน
ขากูอยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอเมื่อกี้ล้วงอะไรไป
ขากูอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้ล้วงอะไรไป
ขากูอยู่ตรงนี้ อ่ะไหน present ข้างในโอ้โห นี่มันสไตล์เขาเรียกว่า minimalist นี่หว่านี่
อ้าวถูกต้อง
มาจาก Swift อ่ะโอ้ Swift ผมอ่ะมี auto คุณมีป่ะ
อ่ะ แอร์บิดเด
เออรถผมมีจอคุณมีป่ะ
ไม่ต้องมี
อ้าว มันเอาจนดีทุกอย่างได้เว้ย
อ่ะพี่จะสู้อะไรอีกอ่ะพี่จะสู้อะไรอีกอ่ะ
ดีไซน์ผมดูวัยรุ่นกว่ามีลูกเล่นเยอะกว่า
พี่แต่นี่มันถูกกว่าของพี่เกือบอีกแสนนึงเลยนะ
ของคุณน่ะ 423,000
ใช่
ของผม 582,000
แสนกว่า
เออว่ะแสนกว่า
จะไปเอาอะไรอีกวะโธ่
เอ อจริงจริง ยอมอันนี้ต้องยอม
แสนกว่าบางคนเรื่องใหญ่เลยนะพี่
จริงจริงจริงถ้าเราก็ลืมไปว่าลูกค้าที่ซื้อกลุ่มเนี้ย เงินไม่ต้องแสนหรอก 2-3 หมื่นก็เรื่องใหญ่งั้นเดี๋ยวลองพาดูภายในของ Celerio คันนี้หน่อย
จริงๆแล้วอะครับเจ้า Celerio GL เนี่ยฮะหรือว่าจะเป็น GL ปกติหรือ GL Up นะครับผมภายในนั้น ไม่ต่างเลยเหมือนกันเป๊ะ เพิ่ม 7,000 บาทต่างข้างนอกอย่างเดียว ข้างในไม่ต่างเลยไม่เหมือน Swift พี่
ข้างในก็คือ GL
ใช่ข้างใน GL ปกติเขาไม่ได้ปรับอะไรใช่
ธรรมดา ซึ่งพี่ไม่ได้ขับนานแล้วพี่เคยขับสมัยเป็น GA นู่นน่ะตัวโลสุดเลยตั้งแต่แบบประมาณ 7-8 ปีก่อนนู้นแล้ว
แต่เอาง่ายๆเทียบกับตัว GX ที่เราขับไปปีล็อกกันที่เราไปสนุกกันรอบนั้นอ่ะสีเดียวกันเลยรถสีแดงเหมือนกัน
อ่า ครับ อ่า
อะไรหายไปบ้างนะครับถ้ามองว่าเทียบกับตัวท็อปแน่ๆเลย ถ้าตัวท็อปนะปัจจุบันตอนนี้ ตัว GX มีจอ Apple CarPlay
อ่า
ตัวนี้เป็นวิทยุธรรมดา
แต่คันที่เราขับไปตอนนั้นยังเป็นจอแบบเก่าอยู่
ยังเป็นจอแบบเก่าอยู่ใช่แล้วก็ลำโพงนะฮะถ้าเป็นตัว GX ตัวท็อปจะเป็น4ลำโพง ตัวนี้มีลำโพงแค่คู่หน้านะ2อันแต่ก็พอฟังได้อะใช้คำว่ามีวิทยุพอฟัง พวงมาลัยไม่มี multifunction กระจกมองข้างปรับมือจ้าถ้า GX ตัวท็อปปรับไฟฟ้านะ หน้าปัดคันนี้ไม่มีวัดรอบ <laughs> ไม่มีวัดรอบ
ไม่มีวัดรอบ ก็ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาจะคิดหนักหน่อยแต่พอเป็นเกียร์
ใช่
CVT ปุ๊บ
มันก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วอ่ะใช่
ก็อาจจะไม่ต้องใช้อะไรก็ได้แต่ว่า
ใช่ไม่ต้องใช้ก็ได้ใช่
OBD meter 1,500 บาทเสียบปุ๊บมีวัดรอบดู
ขึ้นเลย ถูกต้อง เนี่ยคือหลักๆ option อ่ะมันต่างแค่นี้เองพี่
พี่ก็คิดว่า Swift อะแม่งดูสวยกว่าอยู่ดีแหละ
ใช่แหละ
แต่ ในความเป็นรถเล็กที่ราคาป้ายแดงมัน 400,000 ต้นๆเนี่ยผมว่าการออกแบบคอนโซลการออกแบบภายในการเก็บงานเนี่ย มันดูไม่กระจอกถูกไหม
อ่ะถูกใช่
มันดูแบบเฮ้ยคุณจ่ายเงินซื้อรถป้ายแดง400,000กว่าคุณจะคิดว่าทุกอย่างมันจะต้องแบบดู look cheap ซึ่งอันเนี้ยมันไม่
อืม
แอร์ลูกบิดก็จริงแต่ว่าก็ยังใส่ใจที่จะทำหน้าตาให้มันดูมีลูกเล่นเพราะฉะนั้นมองว่ารถ2รุ่นนี้นะ Swift GL Next กับ Celerio
Up
GL Up ก็ดีกันคนละอย่างสำหรับลูกค้าคนละกลุ่มกันไป
ใช่
ลูกค้ากลุ่มที่อาจจะเป็น conscious เรื่องงบประมาณ
ฮะ
หรือกลุ่มที่อยากได้รถที่ simple ไม่ต้องการความซับซ้อนมาก มาคันนี้จบกว่า
ใช่
แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นอ่ะคิดเผื่อเรื่องพลังเพิ่มนิดนึง
อยากมีลูกเล่น
อยากมีลูกเล่นหน่อยหรือเอาไว้เผื่อแต่งต่อได้หน่อยถ้าแบบนั้นก็ไป Swift งี้เราอยู่ร่วมโลกกันได้นะโอเคจับมือ
ใช่ ผิดข้างครับ
กูไม่จับละ
<laughs> มันไม่ถนัด
และไฮไลท์ของบูธซูซูกิอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็นรถในสไตล์ตรงกันข้ามกับไอ้ที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้
อันนั้นถูกมากเลย
อันนั้นอ่ะจะเป็นรถสไตล์ชีวิตจำเป็น
ใช่
ชีวิตจำเป็นแต่มีสไตล์ส่วนไอ้ที่จอดอยู่ข้างๆเนี่ยคือชีวิตมีสิ่งเกินจำเป็นได้ <laughs> ที่ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่า Suzuki Jimny ที่อยู่ตรงนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะและราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,760,000 บาทในรอบล่าสุดเนี่ยจะมีเอามาขายแค่50คัน
50 คัน
ใช่
จองกันพอไหมเนี่ย
อยากจะเล่นเกมชิงจิมนี่กับเขานะคุณก็เข้าไปในเว็บไซต์ suzuki.co.th แล้วไปคลิกเลือกรุ่นรถเป็นจิมนี่อ่ะ
อือฮึ
มันจะมีหน้าให้คุณกดจองแต่คุณจะกดจองได้จนกระทั่งสิ้นงาน มอเตอร์โชว์นี้เท่านั้น
อ๋อ
ถ้าหลังจากนั้นปุ๊บเขาจะปิดรับจอง
เดี๋ยวพี่มี50 คันแล้วมันจองไปกี่พันคนแล้วเนี่ย
1,183 คน
<laughs>
ที่ดูเช้านี้นะ
เออ
แล้วก็เขาจะให้คุณเลือกรุ่นเลือกสีแล้วบนจอคอมอ่ะมันจะเขียนเลยว่าเฮ้ยบนจอคอมเนี่ยมันจะบอกไปเลยว่ารุ่นนี้สีนี้มีคนจองแล้วเท่าไหร่แล้วก็มีบอกด้วยว่าแต่ละสีอ่ะมีเข้ามากี่คันอย่างสี Chiffon Ivory คันนี้
อ๋อ สีเนี้ย
มีเข้ามาเยอะสุด
อ๋อ
กูล้อเล่นมันเข้ามาแค่2คันเองส่วนสียอดนิยมที่สุดที่คนจองเยอะที่สุดอย่างสีเขียวทหารเนี่ย
อ่า
มันจะมีเข้ามา11คัน
11 คันแล้วมีคนจองไป
ไม่รู้ว่ามีคนจองไปเท่าไหร่ไงเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยเขาจะไปจับสลากกัน
เออ จับฉลาก
วันที่ 5 เมษายน 6 โมงเย็นประกาศผลบนหน้าเว็บไซต์ suzuki.co.th
Smart Hybrid คุ้นๆในรอบที่แล้วเหมือนเรามาดูกันคันนี้
สำหรับคันนี้ Suzuki Ertiga Hybrid รถ Hybrid คันแรกของ Suzuki ในประเทศไทยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็มีมาโชว์ตัวด้วย โดยเขามีโปรโมชั่นนะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 1.39% หรือผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 5,888 บาท ถ้าเป็นสไตล์ครอบครัวเดินทางไกล อยากได้พลังสำรองเพิ่มเติม
อันนี้เป็นตัว เลือกนะ
Ertiga Hybrid เป็นตัวที่น่ามอง ผมใช้คำว่าตัวที่น่ามอง ไม่ใช่คำว่าตัวเลือก
โอเคเป็นตัวที่น่ามองเป็นตัวที่น่าสนใจ
เป็นหนึ่งในตัวเลือก เดี๋ยวทางนู้นไปต่อเห็นมีอะไรดู ผลไม้ผลไม้
ผลไม้อะพี่
ที่ไม่ใช่แตงโมด้วย
อ๋อครับ
และถ้าพูดถึงรถสปอร์ตแน่นอนครับว่าคุณอยากได้รถขับเคลื่อนล้อหลัง
อืม
2 ที่นั่ง
อ่า
เกียร์ธรรมดา
อ่า
นั่นคือใจความของความเป็นสปอร์ต คุณอาจจะอยากได้ Mazda MX-5
อ่า
ซึ่งราคาก็ 2 ล้านปลายอยู่
อ่าฮะ
แต่ถ้าคุณไม่มีตังค์2ล้าน7 2ล้าน8นะครับก็
อ่า
Suzuki Carry นะครับ
ครับผมเป็นรถคูเป้ราคาถูกนะฮะ
ก็ไม่เป็นรถคูเป้หรอกแต่ขับเคลื่อนล้อไหนล่ะ
ขับหลัง
เกียร์อะไร
เกียร์ธรรมดา
มีกี่ที่นั่ง
สองที่นั่ง
เข้าคอนเซ็ปต์ไหม
สองประตูด้วยโอเคยอมถูก
ไปทำเครื่องต่อหน่อย
โอเคครับผม
เป็นรถที่ดีไซน์มาเพื่อความทนคุ้มค่าและความคล่องตัว แต่โดยส่วนตัวนะอยากเห็นคนเอาไปแต่งสไตล์ซิ่งมากกว่านี้สักนิดนึง เพราะว่ารถอ่ะมันดูมีทรง
ตังเหลือๆก็อยากนะแต่ตังไม่ค่อยมีก็ผ่านมันไปก่อนนะตอนนี้
เดี๋ยวให้พี่วรลบจ้างมึงเอาคันนี้ไปแต่งดีไหม
เอา
แต่ถ้าแต่งออกมาไม่ดีมึงต้องซื้อคันนั้นเลยนะ Fruit Truck ยกร้านขึ้นรถขับเคลื่อนความสดพร้อมทาน
ถ้าคันนี้นะฮะเราเห็นว่าเนี่ยมันสามารถจอดแล้วก็สามารถดัดแปลงตัวถังด้านหลังเป็นร้านขายผลไม้ได้
นี่เลย
แต่ถ้าเกิดเราเอาคันนี้ไปซิ่งมันจะกลายเป็นผลไม้ปั่นนะฮะ
เนี่ยมันก็มีเห็นไหมมีผลไม้ปั่นจริงๆ
จะเป็นผลไม้ปั่น
ผลไม้พร้อมปั่นจริงๆนะมีน้ำผลไม้ด้วยขับเคลื่อนทุกธุรกิจไปกับซูซูกินะครับเป็นค่ายรถที่
ฮะ
1เข้าใจชีวิตช่วงเศรษฐกิจลำบากแบบนี้
ใช่
2ไอ้ผลงานอะไรต่างๆเหล่านี้ food truck แบบนี้ หลายคันเลยอ่ะ
อืม
คุณมันลบอ่ะแกคิดขึ้นมาเองแหละ
แต่ไอเดียดีนะก็เห็นมียี่ห้ออื่นเขาทำเงี้ย
ใช่ไหม ขายผลไม้ได้แล้วคือมันไม่ใช่แบบรถขายผลไม้แบบที่เรารู้จัก มันก็เป็นรถขายผลไม้ที่ทำให้ธุรกิจมันดูแบบไฮโซใช่ไหม
มันดูพรีเมียมนะมันดูพรีเมียม
มันดูพรีเมียมทั้งที่ความจริงทุนที่เราลงในการปรับรถให้มันมีสภาพดูดีอย่างเงี้ย มันคือ fixed cost หรือเป็นต้นทุนที่มันลงไปแล้วมันนิ่งมันจบแค่นั้นเช่นพวกไม้เมยตกแต่งแผงตู้อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้รถเนี่ย
ใช่
มันดูแบบมันน่าเดินเข้าไปหาถูกไหม
ตอนนี้ถ้ามองในมุมที่ fixed cost ที่พี่แพนว่าเนี่ยถ้ามองว่าผู้ประกอบการธุรกิจอยากเปิดร้านอย่างเงี้ยอย่างเช่นร้านผลไม้เนี่ยคุณไปเช่าที่หนึ่งที่
อืม
คุณก่อสร้างตรงนั้น
อืม
เคลื่อนย้ายไม่ได้ละหนึ่ง
อืม
สองคุณอยากจะย้ายที่คุณจะเลิกทุบทิ้งสร้างใหม่ แต่ถ้าคุณทำบนท้ายแครี่คุณขับไปไหนก็ได้นะขายที่ไหนก็ได้
จนกว่าจะโดนเทศกิจไล่
ครับ คันนี้เขาเขียนว่าบรรทุกความสดเคลื่อนที่ นะครับทุกอย่างของวันนี้สดทุกอย่างนะฮะรับอะไรดีครับขนมจีบซาลาเปาครับ
ของสดทุกอย่างยกเว้นมึงอ่ะค้างคืนแล้ว
ครับเฉื่อยนะเอาไปเอาพริกกับเกลือไปกินก่อนไป
พริกเกลือ มีไฟแช็กไหม
ทำไมอ่ะ
จะเผาพริกเผาเกลือแช่งมึง เฮ้ยแต่ว่า convert อย่างเงี้ยเขามีราคาไหมว่าเท่าไหร่
นี่ปะนี่ปะนี่ปะนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเส้นผมบังภูเขา
นี่ไง647
คือค่าทำ647หรืออะไร
เปล่าค่าทำรวมตัวรถ
ราคารถแครี่ 395,000
ใช่ค่าโครงสร้างอุปกรณ์ตกแต่งอีก 252,000 บาท
52,000 647,000 บาท
ใช่
food truck นะครับในรูปแบบที่พรีเมียมดูน่าสนใจไปจอดตรงไหนใครก็อยากไปหา ครับและนี่ก็คือบูธของ Suzuki ในงานบางกอก International Motor Show 2023 ซึ่งจะมีไปจนถึงวันที่ 2 เมษายนนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้มาดูก็มาแวะดูแวะชมกันนะครับและที่สำคัญก็คือรถหลายรุ่นที่มางานนี้นะครับมีโปรโมชั่นน่าสนใจเยอะแยะผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้อย่างเจ้า Swift GL Next เนี่ย มีโปรโมชั่นผ่อน 99 เดือน 99 เดือนมันคือกี่ปีวะคำนวณไม่ทันเลย
8 ปีกว่าเกือบ9 ปีอะ ผ่อนโคตรนาน
ผ่อนได้นานนะครับแต่ว่าต้องใช้ไฟแนนซ์ที่ทางบริษัททางซูซูกิเนี่ยเขากำหนดให้แล้วก็ยังมีแคมเปญผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,333 บาท อ่านเป็นหุ่นยนต์เลย
ถูกกว่าผ่อนไอโฟนอีก
<laughs> ดูกว่าผ่อนไอโฟนสำหรับคนที่ยังไม่พร้อมจะไปรถ EV ไม่พร้อมไปรถไฟฟ้าหรืออยู่ในที่ที่การชาร์จไฟต่างๆมันไม่สะดวกเนี่ยการเลือกรถเล็กที่ใช้เครื่องเบนซินแต่ปล่อยมลภาวะน้อย
ประหยัดน้ำมันมาก
ประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ยังเป็นหนทางที่ไม่ได้บาปถ้าคุณจะเลือกผมใช้คำนี้แล้วกันไม่ได้บาปถ้าคุณจะเลือกรถแบบนี้ใช้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกเพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในชีวิตคุณ
ถูกต้องครับ
นะครับก็วันนี้ผมแพนไพฑูรย์พงศ์ครับ
ตีธนานันท์ครับ
เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ